อืมแซ่บนะพี่น้องนะ ลิ้นหมูนี่นุ่มๆ นุ่มๆหนึบๆพอดีเลย รสชาตินี่ออกส้มๆจังหน่อยนะพี่น้องนะรสจัดๆ แซ่บคักพี่น้องเลย มาแซ่บๆน้ำ Bawyor เด้อพี่น้องเด้อ ลาบลิ้นหมู Bawyorเอาไปคั่วใส่ ทอด กระเทียมให้หอมๆก่อนนะพี่น้องนะเจียวกระเทียมหอม